สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชาดกเรื่องหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่ามีอย่างไรกินอย่างนั้น มาจากอรรถกถากุณฑกปูวชาดกค่ะ เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงผลของการให้ทานด้วยใจที่เอ่อบริสุทธิ์จริง ๆ แม้ว่าของที่ให้จะดูเล็กน้อยมากก็ตาม
ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
เรื่องเกิดในสมัยพุทธกาลนะคะ ที่กรุงสาวัตถี ตอนนั้นมีธรรมเนียมถวายภัตตาหารแบบเรียกว่าวิธีภัต ก็คือชาวบ้านในละแวกนั้นจะช่วยช่วยๆกันเตรียมอาหารไปถวายพระ
อ๋อ ครับ ร่วมกันทำบุญว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็มีชายคนหนึ่งยากจนมากๆ ที่เขาเรียกว่ามหาทุคตบุรุษ เขาก็อยากทำบุญด้วย แต่แบบว่าไม่มีอะไรเลยจริง ๆ มีแค่รำข้าวละเอียด
รำข้าวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยเอารำเนี่ยมาผสมน้ำปั้นๆห่อใบรัก แล้วก็เอาไปเผาไฟทำเป็นเอ่อขนมรำ ตั้งใจแน่วแน่เลยว่าจะเอาไปถวายพระพุทธเจ้าให้ได้
ครับผม จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือพอชายคนนี้เอาขนมรำไปถวายใช่ไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงรับบาตรมา แล้วเอ่อมื้อนั้นทั้งมื้อเลยนะ พระองค์ฉันเฉพาะขนมรำนั้น ไม่ทรงรับอาหารหรือว่าของขบเคี้ยวอย่างอื่นจากใครเลย
โอ้โห จริงเหรอคะ
ครับ การกระทำแบบนี้มันสะท้อนชัดเจนเลยว่า พระองค์ท่านให้ความสำคัญกับเจตนา เจตนาที่บริสุทธิ์ของผู้ถวายจริง ๆ ไม่ได้มองว่าของนั้นจะถูกจะแพงมีค่าแค่ไหน
อือหือ
มันคือการยอมรับในความตั้งใจจากใจจริง ๆ เลยครับ
แล้วผลที่ตามมานี่สิคะ โอ้โห เรื่องใหญ่เลย คือข่าวที่ชายยากจน ถวายขนมรำ แล้วพระพุทธเจ้าทรงรับเนี่ย มันแพร่ไปทั่วเมืองเลยค่ะ
ครับ กระจายไปเร็วมาก
ใช่ค่ะ คนก็แบบ โหศรัทธาชายคนนี้มาก ตั้งแต่พระราชาอำมาตย์ชาวบ้าน แห่กันมาหาเขาเลย มาขอแบ่งส่วนบุญ
อ๋อ มาขอส่วนบุญ
ค่ะ แล้วก็เสนอทรัพย์สินให้เป็นการตอบแทน สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยได้ทรัพย์ไปถึงเก้าโกด
เก้าโกดเยอะมากนะครับ โกตินี่คือ สิบ ล้าน สมัยนั้นนี่คือ มหาศาล
ใช่ค่ะ แล้วพระราชาก็แต่งตั้งให้เป็นเศรษฐีเลย ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากหน้ามือเป็นหลังมือ
ครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมากในหมู่พระภิกษุ พอพระพุทธเจ้าท่านทรงทราบเรื่องที่พระคุยกัน ท่านก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นเหตุปรารภ แล้วก็ทรงเชื่อมโยงไปถึงอดีตชาติของชายคนนี้ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ โดยเล่าเรื่องกุณฑกปูวาชาดกนี่แหละครับ แสดงให้เห็นว่า เออ ผลของกรรม หรือว่าอุปนิสัยของเราเนี่ย มันตามติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติได้จริง
แล้วในอดีตชาติเรื่องเป็นยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ คือในอดีตชาตินะครับ พระโพธิสัตว์หรือก็คือพระพุทธเจ้าในชาติก่อนๆเนี่ย ท่านเกิดเป็นลุกขเทวดา ก็คือเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ใหญ่นะครับ
อ๋อค่ะ
ในเรื่องนี้คือสถิตอยู่ที่ต้นละหุ่ง ทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็นิยมมาบวงสรวงบูชากันตามปกติ พอถึงช่วงเทศกาลชายยากจนคนเดิมในชาตินั้นนะครับ ก็อยากจะถวายเครื่องสักการะบ้าง
คนเดียวกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย แต่ก็มีแค่ขนมรำเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนเดิมเลย แล้วเทวดาทำยังไงคะ
รุกขเทวดาโพธิสัตว์ก็เลยปรากฏกายให้เห็นเลยครับ แล้วก็กล่าวคาถาสำคัญมาก ท่านบอกว่าบุรุษกินอย่างไร คนของบุรุษก็กินอย่างนั้น ท่านจงเอาขนมรำนั้นมา อย่าให้ส่วนของเราเสียไปเลย
โอ้โห ความหมายคือยังไงคะ
ก็คือเป็นการยืนยันหลักการเดิมเลยครับว่า ผู้รับเนี่ยยินดีรับตามกำลังศรัทธา ตามความตั้งใจจริงของผู้ให้ ไม่ได้ไปตัดสินว่าของนั้นต้องดีต้องแพง
เข้าใจแล้วค่ะ
หลังจากนั้นรุกขเทวดาก็บอกที่ซ่อนขุมทรัพย์ให้ ชายคนนั้นก็เลยได้เป็นเศรษฐีในชาตินั้นเหมือนกัน
โอ้โห เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการตอกย้ำเลยว่าคุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความจริงใจ
พอฟังเรื่องทั้งสองชาติแบบนี้แล้ว เอ่อ มันให้บทเรียนอะไรกับเราในยุคนี้บ้างคะ
ครับผม แก่นสำคัญเลยนะ ที่เรื่องนี้สอนเราก็คือ คุณค่าของการกระทำโดยเฉพาะการให้ทานหรือการทำความดีอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของวัตถุสิ่งของเลย แต่มันอยู่ที่เจตนา อยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจต่างหาก
อืม
การกระทำอะไรก็ตามที่มันออกมาจากใจจริง ๆ แม้จะดูเล็กน้อยในสายตาคนทั่วไป ก็สามารถนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ทั้งทางโลกอย่างเรื่องนี้คือชีวิตดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น หรือผลทางธรรม คือการสะสมบุญบารมี
ค่ะ
เรื่องนี้อาจจะทำให้เราย้อนกลับมามองตัวเองได้เหมือนกันนะครับว่า เวลาเรามองการกระทำของคนอื่น หรือการมีส่วนร่วมของใครเนี่ย เราให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างสิ่งที่ตาเห็น มูลค่าภายนอก กับความตั้งใจจริง ๆ ที่อยู่ข้างหลัง
เป็นมุมมองที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือนอกเหนือจากเรื่องการให้ทานแล้ว หลักการที่ว่าเราควรให้ค่ากับความจริงใจ ความตั้งใจ มากกว่าแค่รูปลักษณ์หรือมูลค่าภายนอกเนี่ย ก็น่าจะเอาไปปรับใช้กับการมองคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็น หรือการกระทำต่างๆ ของคนรอบตัวเราในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ มองให้ลึกถึงเจตนาข้างใน
อืม เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ